สวัสดีค่ะ คลิปนี้นิสาเอาวิธีชำผักแพวมาฝากค่ะ วิธีนี้รอด 100% ค่ะ นี่ค่ะ เอาดินมาแล้ว แล้วก็รดน้ำให้ดินเขาชื้นก่อนนะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ เสียบค่ะ เสียบนำร่องค่ะ ถี่เนาะค่ะ เพราะว่านิสาเด็ดมาหลายค่ะ ถี่ได้ห่างได้ แล้วแต่เฮามี พันธุ์เขาน้อยหลายเนาะค่ะ ถี่ได้ตามใจชอบ ห่างได้ตามใจชอบ เอาออก ใบแก่ค่ะ ดึงออกค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดึงให้เขา ดึงออกแล้วให้เขาใบน้อยๆ เขาใหญ่ไวนะคะ ดึงออก ต่อไปก็เสียบค่ะ เสียบพอให้เขาสีแน่นๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าคันเขาโยกเยก เขาจะบ่ติดนะคะ ติดยากนะคะ แล้วก็รากก็บ่แน่นเนาะ ถ้ารากบ่แน่นนะคะ คันเขาจะโยกเยกโยกเยกจั่งซี้นะคะ เนี่ย นิสาก็นะคะ ถ้าโยกเยกโยกเยกมันติดยากนะคะ กระถางน้อยๆ ถ้าบ่แน่ใจว่าแน่นบ่แน่นเนาะค่ะ ก็กดอีกเทื่อนึงค่ะ ให้แน่นจักหน่อย แต่ว่าก็บ่แม่นแน่นซะแบบว่าเขาช้ำเนาะค่ะ กิ่งน้อยๆ นึงดอกค่ะ ว่ามันกิ่งใหญ่ค่ะ เขารอดอันหนาวมาแล้ว นิสาก็เลยแบบ มาชำเอาแนวมันต่อไป นี่นะคะ กระถางน้อยๆ แล้วก็กิ่งน้อยๆ ล่ะค่ะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าจะติดบ่ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ เพื่อให้รากเขาชุ่มชื้น เพื่อให้ดินเขาเสมอกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหาถุงมาครอบค่ะ นี่ค่ะ ถุงพลาสติกเนาะค่ะ เตรียมมาค่ะ ครอบลงไปค่ะ ครอบลงไป นี่นะคะ เรียบร้อย เนี่ย นี่แล้วแล้วก็ยางวงค่ะ ยางวงหรือหนังยางเนาะ นี่เลย หรือว่าเชือกก็ได้ค่ะ มีเชือกก็เอาเชือกเนาะ นี่ล่ะ นิสามีจังซี่ นิสากะเอาจังซี่ อีกอย่างหนึ่ง กระถางน้อยๆ นะคะ กระถางน้อยๆ เฮ็ดเป็นของฝากก็ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป 3 อาทิตย์ละค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ อยู่เยอรมันหนาวเนาะค่ะ เขาก็เลยแตกช้านะคะ มาเบิ่งฮากเนาะค่ะ ดูรากเขาเด้อค่ะ นี่ค่ะ รากก็มีหลายอยู่ แต่ด้วยความที่นิสานะปล่อยให้มันแห้งนะคะ บ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะ แห้งไปมั่ง ฮากก็ได้ อันนี้ นี่ค่ะ เปิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาหนังกระติกลงข้างล่างเนาะค่ะ เพราะว่าเอาขึ้นข้างบน เดี๋ยวเขาจะดึงอันต้นผักแพวน้อยออกนะคะ แล้วก็ดึงถุงขึ้น นี่ค่ะ ง่ายค่ะ ชำง่ายๆมากๆเลย ชำเป็นของฝากให้หมู่เนาะค่ะ ดีต่อใจมากเลยค่ะ เบิ่งนั่นล่ะ ดีต่อใจเจ้าของล่ะว่า ดีต่อใจนิสานะคะ นะ ค่ะ นี่ค่ะ นิสาชำวังหนึ่งนะคะ นะคะ ชำวังหนึ่งก็สิเป็นนี่นะคะ หลังจากเอาถุงออกแล้วก็หดน้ำเนาะค่ะ รดน้ำปกติค่ะ นิสาชำแล้ว นิสาก็ไว้เทิงบ้านเนาะค่ะ เทิงบ้านแบบนี้นะคะ ใต้หน้าต่างที่มีแสงสว่างเข้าถึงค่ะ นี่ค่ะ นะคะ กะโอเคเลยล่ะค่ะ เฮ็ดแบบนี้นะ รอด 100% เนาะค่ะ แถมอีกค่ะ นี่ก็คือ โหระพาค่ะ โหระพานี่กะชำเหมือนกันค่ะ ชำเล่นๆค่ะ นี่ค่ะ ชำเล่น ชำเล่น แต่ว่ากะได้อีหลีหั่นล่ะ ขอบคุณมากเด้อค่ะ ที่มาดูวิดีโอให้นิสา สวัสดีค่ะ